การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด Death Abiter หลังจากที่ดู status ของนกฟีนิกซ์ตัวนั้นแล้ว มันแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆเลย ทุกครั้งที่ฟีนิกซ์ของเจ้าอ้วนฮันกวางพัฒนาร่างเป็นระดับต่อไป เจ้าอ้วนฮันกวางเองก็จะคอยรายงานฉางเย่ตลอด จนสัตว์เลี้ยงของเขานั้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนั้นเสียงของเจ้าอ้วนฮันกวางนั้นฟังดูมีความสุขเอามากๆฉางเย่เองก็เข้าใจว่าทำไมเจ้าอ้วนฮันกวางถึงตื่นเต้นได้มากขนาดนี้ นี่สินะเป็นเหตุผลว่าทำไมแต่ก่อนแฮปช็อตถึงมีความสามารถพอๆกับผู้เล่นที่มีมรดกคลาส A ได้ ทั้งๆที่มีมรดกคลาส C หรือว่าจะเป็น B กันแน่นะ ฉางเย่จำได้ไม่ชัดเท่าไหร่ เหตุผลก็เพราะว่าการยกระดับของมันเนี่ยแหละ ถ้าฟีนิกซ์ของฉางเย่ยังมี skill แบบนี้ มังกรที่แฮปช็อตเคยได้มา ก็คงต้องมี skill แบบนี้อยู่แน่นอน skill นี้มันต้องมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันด้วย เมื่อผู้เล่นใช้ skill แปลงร่าง พาหนะจะไม่ได้เอฟเฟกต์ของ skill แปลงร่างที่เพิ่มขึ้นมา แม้ว่าจะเป็นมรดกคลาส B และต่ำกว่านั้นก็เถอะ หลังจากที่แปลงร่างมาแล้ว โบนัสที่พวกพาหนะให้มานั้น ถือว่าน้อยนิดซะเหลือเกิน แต่ skill แปลงร่างของฟีนิกซ์นั้น มันเหมือนกับว่าสัตว์เลี้ยงได้มี skill มรดกในการแปลงร่างเป็นของตัวเอง พลังของมันตอนเจ้าของและตัวของมันแปลงร่างต้องสุดยอดมากอย่างแน่นอน ฟีนิกซ์นี้น่าจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เหมือนกับผู้เล่นที่ได้พลังจากอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมา มาลองเปรียบเทียบความแข็งแกร่งระหว่างพาหนะต่อสู้ธรรมดากับฟีนิกซ์ดู ถ้าผู้เล่น X ที่มีมรดกคลาส A มีเลือด หนึ่งแสนห้าหมื่น มีพลังโจมตีเฉลี่ย สามหมื่นห้าพัน และเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงธรรมดาระดับไวเลตแพลตินัมที่มีพลังโจมตี สามหมื่นห้าพัน ผู้เล่น Z มีมรดกคลาส B มี status และอุปกรณ์ที่เหมือนกับผู้เล่น X สัตว์เลี้ยงของผู้เล่น Z นั้นคือฟีนิกซ์ที่มีเลือด หนึ่งแสนห้าหมื่น และพลังโจมตี สามหมื่นห้าพัน ความต่างเพียงอย่างเดียวของผู้เล่น X และ Z ก็คือมรดกของทั้งคู่ หลังจากใช้ skill แปลงร่างแล้ว ผู้เล่น X จะมีเลือด สี่จุดห้า ล้าน และพลังโจมตี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ส่วนผู้เล่น Z นั้นจะมีเลือด หก ล้าน โดยคิด skill รวมเลือดกับสัตว์เลี้ยงด้วย พลังโจมตีเองก็ยังสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ดังนั้นผู้เล่นที่มีฟีนิกซ์นั้นต้องเอาชนะผู้เล่นคนอื่นได้ แม้ว่าระดับของมรดกนั้นจะต่ำกว่า มันก็ดีกว่าและยืดหยุ่นกว่า เนื่องจากสัตว์เลี้ยงและผู้เล่นนั้นสามารถใช้ skill แปลงร่างในคนละช่วงเวลากันได้ skill ที่แข็งแกร่งที่สุดของฟีนิกซ์ก็คือ Forbidden Firefall ซึ่งสามารถใช้ได้ในตอนที่แปลงร่างเท่านั้น มันคล้ายๆกับ Tornado Cliff เวอร์ชันอัปเกรด สุดยอด skill เอ โอ อี มันทำ damage ต่อวินาทีเป็น สามสิบ วินาที เนี่ย มัน Forbidden Scroll ดีๆนี่เอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม skill ของมันถึงชื่อว่า Forbidden แม้ว่าฟีนิกซ์นั้นจะไม่มี skill โจมตีมากมายนักในร่างธรรมดา แต่แค่การโจมตีของมันก็เหลือแหล่แล้ว เมื่อฟีนิกซ์เลเวลถึง หนึ่งร้อย การโจมตีธรรมดาของมันจะเป็นเหมือนสายไฟที่ไกลถึง สิบ เมตร แม้ว่าจะไม่ได้กว้างมาก แต่มันก็คล้ายๆกับการโจมตีแบบ เอ โอ อี ทุกเป้าหมายที่อยู่ในเส้นทางของการโจมตีจะได้รับ damage อีกอย่างช่วงเวลาการโจมตีก็แค่ สอง วินาที damage นี้มันเทียบเท่า หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าเหยี่ยวอีก ข้อเสียอย่างเดียวของฟีนิกซ์ก็คือ มันไม่สามารถเรียนรู้ skill ได้จากหนังสือ skill มันจะได้ skill มาตอนที่มันพัฒนาร่างก็เท่านั้น โดยสรุปแล้ว สัตว์เลี้ยงนี้สมควรได้ชื่อว่าสัตว์อสูรในตำนานจริงๆ เฮ้ย หัวหน้ากิล ฉันมีข่าวมาบอก The Mist นั้นกำลังท้าทายพวกเรา ในตอนที่ฉางเย่กำลังจะทดสอบความสามารถของฟีนิกซ์ในแผนที่ต่อไป เขาก็ได้รับข้อความนี้มาจากสมาชิกกิล ฉางเย่เองก็แปลกใจ แต่ก็ยังทำตัวใจเย็นอยู่ The Mist หรอ ว่าไงล่ะ ฮึม หลิวเหว่ยเนี่ยมันต้องการอะไรอีก นี่มันไม่รู้จักหยุดเลยหรือไง กิล The Mist นั้นเป็นพวกที่โดนถีบออกจาก Morning Town เหมือนกับพวกผู้เล่นญี่ปุ่นเกาหลีที่โดน พวกนี้ต้องเดินทางไกลผ่าน Ten Barren Sea เพื่อมาให้ถึง Chaos Realm ซึ่งแบบนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกสบายเลยสักนิด ยังไงต้องพูดถึงเวลาที่เสียไปอีก ดังนั้นปัญหานี้จึงเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับพวกนั้นเอามากๆ เอ่อ จะบอกยังไงดีล่ะ พวกนั้นมี Berserker อยู่หนึ่งคน เขาแข็งแกร่งเอามากๆ ตอนนี้เขารออยู่ที่ Morning Town เขากำลังท้าทาย Lone Desert Smoke แล้วก็ได้เอาชนะพวกเราส่วนมากไปได้แล้ว ฉางเย่นั้นก็หัวเราะคิกคัก เอาล่ะ ส่งกาลิเลโอไปจัดการแทน ฉางเย่นั้นไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ แล้วก็เริ่มออกฆ่า monster ที่ชานเมือง Morning Town ต่อ เปรียบเทียบกับฉางเย่เอง การโจมตีของฟีนิกซ์นั้นแข็งแกร่งกว่ามาก แค่การโจมตีเพียงครั้งเดียว ก็กินพื้นที่ไปได้เทียบเท่ากับ Blast Wave แต่การโจมตีไฟของฟีนิกซ์นั้นดูทรงพลังยิ่งกว่า ด้วยอัตราการฆ่าขนาดนี้ ฉางเย่มั่นใจว่าจะได้อีกเลเวลในอีกแค่ ห้า วันเท่านั้น ถ้ามี monster ให้ฆ่าพอนะ ฉางเย่ต้องการเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ก่อนที่จะไป แอล เอ เพื่อลงการแข่งขันลีกอาชีพ ถ้าเขาทำได้เขาจะสามารถใส่อุปกรณ์ชุดใหม่ได้ ซึ่งเฟลิสและฟีนิกซ์เองก็จะได้อัปเกรดขึ้นไปอีกระดับด้วย หัวหน้ากิล ฉันแพ้อะ ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา เด็กชายตัวน้อยๆที่ชื่อว่ากาลิเลโอก็ได้มารายงานว่าตัวเองแพ้ด้วยเสียงเศร้าๆ ฉางเย่จึงถามกลับไป เป็นไปได้ยังไง เด็กคนนี้เป็นผู้เล่นที่มีทักษะ ซึ่งยังเรียนรู้ได้เร็วอีกต่างหาก ทักษะในการ พี วี พี ของเขาเองก็ยังถือว่าสูงกว่าระดับเฉลี่ย เขายังมีมรดกคลาส บีด้วย และยังมีอุปกรณ์ที่ดีอีกต่างหาก แล้วเขายังแพ้อีกเหรอเนี่ย ฉางเย่เองก็หงุดหงิดอย่างมาก ศัตรูเป็นใครกัน บอกมา ฮึม ผู้เล่นที่ชื่อ Dead Abiter อุปกรณ์ของเขานะดีกว่าของฉัน เขาเองก็มีมรดกด้วย ทักษะของฉันเทียบเขาไม่ได้เลย ฉันแพ้ขาดเลยล่ะหัวหน้า กาลิเลโอพูดขึ้น Dead Arbiter เหรอ สำหรับคนที่เอาชนะกาลิเลโอได้แบบแฟร์ ผู้เล่นคนนั้นต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอน Dead Arbiter เป็นผู้เล่นที่โด่งดังในชีวิตก่อนของฉางเย่ คนนี้คือ top สามของ Berserker ของโลก ปัญหาก็คือฉางเย่จำได้ว่า Dead Arbiter นั้นเป็นสมาชิกหลักของกิลด์ Rolling Rocks บางทีเนื่องจากฉางเย่มาลงมือทำอะไรใหม่ๆ บางอย่างจึงเปลี่ยนไป และทำให้ Dead Arbiter เข้ามาอยู่ในกิลด์ The Mist แทน อืม ไม่เห็นต้องอายอะไรกับการแพ้ ฝึกฝนต่อไป ฝึกให้หนักขึ้น แล้วครั้งหน้าเดี๋ยวนายก็เอาชนะได้เอง ฉางเย่นั้นถอนหายใจออกมา เขารู้ว่าเรื่องคงป่วนถ้าเขาลงไปยุ่งเรื่องนี้ แต่ในฐานะหัวหน้ากิลด์แล้ว ฉางเย่ต้องลงไปยุ่งบ้าง ฉางเย่ได้เก็บเฟลิสและฟินิกซ์ลงช่องเก็บของก่อนจะวาร์ปกลับไปที่มอร์นิ่งทาวน์ในเมืองนั้นเฟลิสเองก็ไม่ได้ดึงดูดความสนใจเท่าไหร่ ในอีกด้านฟินิกซ์เนี่ยแหละที่ฉางเย่กังวล นกที่มีขนาดใหญ่เกินไป ถ้าเขาใช้นกนี่บินไปอะนะ แค่ปีกของมันก็กว้างกว่า สิบ เมตรแล้ว และยังมีหางที่ยาวกว่า สามสิบ เมตรอีก แน่นอนว่านั่นต้องทำให้ผู้คนสนใจอย่างมาก ฉางเย่น่ะไม่ค่อยอยากเป็นจุดเด่นเท่าไหร่นัก ฉางเย่เดินไปยังกลางเมืองและพบกับเดดอไบเทอร์ที่ยืนอยู่ตรงนั้น มีตึกอยู่รอบๆลานกลางเมืองนี้ โดยตึกพวกนั้นต่างก็เต็มไปด้วยผู้เล่นมากมาย ผู้เล่นพวกนั้นมามุงกันอัดแน่นอย่างกับปลากระป๋อง ฉางเย่เดินเข้าไปใกล้ลานตรงกลางไม่ได้ด้วยซ้ำ และทำได้แค่ยืนอยู่ด้านหลังฝูงคนพวกนั้น ซึ่งฉางเย่หวังว่าจะใช้พาหนะบินขึ้นไปดูแทนที่จะมาอัดแน่นกับคนพวกนี้ แต่ต้องขอบคุณเสียงพูดคุยที่ทำให้เขารู้เรื่องการต่อสู้ก่อนหน้านี้ได้ ไอ้บานั้นโคตรเก่งเลยว่ะ เขาเอาชนะกาลิเลโอได้ด้วย ทำไมอ่ะ กาลิเลโอเนี่ยแข็งแกร่งหรือไงกัน ใช่ เขาเป็นตัวโจมตีหลักให้กับทีมที่สองของโลเนเซอร์สโมกเลยนะ เดดอไบเทอร์ ชายคนนี้แข็งแกร่งจริงๆ ทำไมเราถึงไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนนะ โธ่ มีแค่แกคนเดียวเนี่ยแหละที่ไม่เคยได้ยิน ชายคนนี้น่ะโด่งดังเอามากๆ ก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่กับกิลด์เดอะมิส เดดอไบเทอร์น่ะเป็นตัวโจมตีหลักของ Rolling Rocks แต่เนื่องจากกิลด์นั้นเป็นแค่กิลด์เล็กๆ อุปกรณ์ที่กิลด์นั้นให้จึงไม่คุ้มค่าเลย แม้แต่ทีมต่อสู้ของกิลด์เองก็ยังสู้อยู่ได้แค่ลีกอาชีพระดับ C เท่านั้น ดังนั้นชายคนนี้จึงตัดสินใจที่จะออกจากกิลด์และมาเข้า The Mist แทน ฉันได้ยินมาว่าหัวหน้ากิลด์นั้นคาดหวังในตัวชายคนนี้อย่างมาก และก็ได้ใช้เงินซื้ออุปกรณ์ให้ตามที่เขาต้องการ หัวหน้ากิลด์เองก็ยังให้คนไปช่วยเก็บเลเวลให้ชายคนนี้ด้วย สุดยอดเลยว่ะ ถ้าใครทำแบบนั้นกับฉัน ฉันจะขายวิญญาณให้เลยล่ะ น่าจะไม่มีนะ <laughs> แกหมายความว่ายังไง ก็ฉันคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายหรอกมั้ง ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่ ฉางเย่เองพยายามคิดถึงอดีตของเดดอไบเทอร์ ชายคนนี้เป็นออกนักรบ และมีชุดเกราะเซ็ตซึ่งส่องแสงสดใสออกมา ดูจากภายนอกแล้ว ฉางเย่มั่นใจว่าชายคนนี้คงสวมชุดเซ็ตระดับ mythical อยู่แน่ๆ บางทีมีแค่แหวนและสร้อยคอที่อยู่ในระดับ Violet Platinum อืม ใช้เงินไปเยอะเลยนี่ อุปกรณ์ระดับ mythical นั้นแพงเอามากๆ และยังหายากด้วย บางอันซื้อด้วยเงินไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าหลิวเหวยจัดอุปกรณ์ชุดนี้ให้ชายคนนี้แล้ว แปลว่าชายคนนี้ต้องน่าคาดหวังอย่างมากแน่นอน <laughs> ดีมาก หลิวเหวยปรบมือให้กับ Dead Abiter ตอนที่เขาจัดการพวก Lone Desert Smoke ไปอีก สองถึงสาม คนตรงหน้าเขา ทันใดนั้นชายคนนั้นจึงกอดอกและตะโกนออกมา ใน Lone Desert Smoke ไม่มีคนแข็งแกร่งอีกหรือไง มีแค่นี้หรอ เฮ้อ กล้าดียังไงถึงเรียกตัวเองว่ากิลเบอร์หนึ่งของจีน พวกแกเอาชนะผู้เล่นไร้ชื่อจากกิลเล็กๆไม่ได้ด้วยซ้ำ น่าอายจริงๆนะ ที่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นกิลที่เก่งขนาดนั้น เฮ้ย นี่มันกำลังดูถูกเราหรือไงกัน มันพูดเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย แกอยากสู้มากใช่ไหม ฉันจะสู้กับแกเอง ผู้เล่นหลายคนนั้นตกหลุมพรางหลิวเว่ยที่ให้ชายคนนี้พูดยั่วยุออกไป หลิวเว่ยนั้นยืนอยู่เฉยๆ และกวาดตาดูผู้เล่นทุกคน ดูแกสิ ไม่มีใครกล้าสู้แบบเดี่ยวๆเลย คิดแต่จะพึ่งจำนวนเข้า น่าอายจริงๆว่ะ แต่ก็เอาเถอะ มาสิ ฉันจัดการได้อยู่แล้ว ฉันจะถ่ายทอดสดไว้ด้วยให้คนทั้งประเทศได้เห็น มาแสดงเลยว่ากิลที่เป็นตัวแทนประเทศนั้นพ่ายแพ้ได้ยังไงกัน <laughs> หัวหน้ากิลของเราเนี่ยพูดได้ดีเลยนะ Lone Desert Smoke น่ะอาจจะมีคนเยอะ แต่คนที่แข็งแกร่งน่ะมีไหม <laughs> ไม่มีใครเอาชนะ Dead Abiter ได้เลย ผู้เล่นจาก The Mist ต่างก็เข้าข้างหลิวเหวยกันไปหมด ซึ่งอันที่จริงก็มีสมาชิกจากกิลอื่นๆนั้น ต่างก็ด่า Lone Desert Smoke ด้วย เพราะแบบนั้น Lone Desert Smoke จึงยังไม่สามารถทำอะไรได้ ที่พวกเขาทำได้ตอนนี้ก็แค่กำหมัดแน่น และก้ำกลืนการโดนหยามเท่านั้น ถ่ายทอดสดงั้นเหรอ ไม่จำเป็นหรอก คนอยู่เยอะขนาดนี้ก็ทำให้ทั้งกิลอายได้แล้ว ที่ยังไม่สามารถเอาชนะ Dead Abiter ในการสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้ Dead Abiter นั้นหัวเราะออกมา ฉันไม่รังเกียจจะสู้เป็นกลุ่มหรอกนะ แก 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 ไหนลองมาดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ทั้งสิบสามคนนั่นแหละมาเลย พวกแกไม่มีทางจัดการฉันได้แน่นอน เฮ้อ ไอเชี่ยนี่ แม้ว่าจะโกรธขนาดไหน แต่พวก Lone Desert Smoke ก็ยังไม่ได้วิ่งเข้าไป มาสิ ทำไมพวกแกไม่เข้ามาโจมตีล่ะ Dead Abiter นั้นใช้ขวานฟาดลงไปที่พื้นและพูดขึ้น แกอยากให้ฉันเปลี่ยนไปใช้ขวานเลเวลสิบก่อนไหม หัวหน้ากิลช่วยส่งขวานเลเวลสิบมาให้ที ฉันกลัวว่าพวกนั้นคงไม่กล้าโจมตีถ้าฉันไม่เปลี่ยนขวานก่อนอะนะ <laughs> หลังจากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นมาจากพวก The Mist แม้แต่ผู้เล่นที่ไม่เกี่ยวข้องเองก็ยังหัวเราะออกมาด้วย ก็เป็นตามธรรมดาที่คนดูไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหน แต่แม้ว่าคนส่วนมากจะไม่ชอบหลิวเว่ย แต่พวกนี้ก็สามารถเอาใจผู้ชมไปครองได้ สุดท้ายแล้วผู้เล่นที่แข็งแกร่งก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนเสมอ